การตักทรายนี่ต้องถ้าตักหลายๆนี่เอาแบบนี้เนาะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เดี๋ยว
คนบ้าเห็ดคุณตากับพ่อนิด
คันสองสามตักนี่บ่ต้องก็ได้เนาะ
โอ้
เออ เอาแบบระบบบ่ต้องบ่ต้องก้มเลยเนาะ
ไอ้ฮะ คือแอลได้กันก้มเนาะ
อืม
มันก็ปวดหลังเนาะตา
เอ้ย
อืมแบบนี้คือสิบ่เมื่อยซ้ำที่เฮาก้มอ่ะ เออเขาท่าตัวความจริงนี่ นี่ทุกท่านเราได้แนวคิดแล้วนะ
อ้าวมาผู้ใดเหรอนี่
เดี๋ยว จะนำไปปฏิบัติหลังต่อไป โอ้คุณตาก็แข็งแรงอยู่ตัวนี่ คุณตาก็มาช่วยน้องท่าน เออ มีโอกาสแล้วอยู่ตัวนี่มือเดียวก็แล้วตัวนี่กองหนึงนี่ อ่า บ่ต้องมาจ้างรถไถมายู่พี่น้องเอ้ย <laughs>
ตาอ้วนสั่งหรือยังทรายน่ะ
สั่งแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ่าแล้วเขามาส่งสิ
เบิ้ง สองคนนี่ตักทรายมืออาชีพพี่น้องเอ้ย
เผาขยะก่อน
ไม่ได้
พักก่อนพักก่อนคุณตา เก้าอี้น้อยให้ไปใส่ฮะ เอาเก้าอี้น้อยมานั่งให้ตานั่งนะ โอ้ข้าวเดียวสิหมดกองอีกแล้ว ป้า ปานแมคโครคันหนึ่งตัวนี้ <laughs> ว้าแมคโครเห็นนี่อายได้นี่ได ว่าคันหนึ่งก็ยันบ่พ่ออยู่เนาะตาเนาะ
เออ มันจะ มีตัวเฮ็ดเนาะ กินข้าวกันยัง
ขอไข่
ลองเฮ็ดคือตากันนะ
เจ้าถักตักไม่ได้ มันเตี้ยไปเขาไม่ได้ให้มัดให้เจ้าเขาทำเพื่อคนตัวสูง
อะไร เราเราจะลองเฉย
ตัวเตี้ยมันมันไม่ได้หรอกมัน
แล้วก็ เอาเชือกเกี่ยวมือยับขึ้น
ๆบอ
อ่า <laughs>
ขับรถอยู่ดีๆเจอเต่า อยู่กลางถนน
เป็นยังไงตาผมเคยเฮ็ดเวียกจักเทื่อ
ลองเบิ่ง <laughs> ไม่ลองไม่รู้
ผัวบ่เคยใส่เฮ็ดเวียกจักเทื่อเลย มาก็นอนเว้นเลย มีเฮือนหลังนี้ได้ซอยผัวเฮ็ดเวียกนี่ เอาอีหลีได้ไอ้เน็ต เฮือนหลังไหนเขาก็นอนเป๋บ่เฮ็ดจักเทื่อ บ่ถือตับก็แห้งแล้ว เออ เพื่อนเจ้าได้ได้เนี่ยก็ซอยผัวก็เฮ็ดเวียกสุอย่างนี่เมื่อวานก็คน อันนั้น มือหันก็ผสมปูนเทปูนอ่ะ เสือแล้วโลด
โอ้พักสักก่อนคุณพ่อโอ้เสือกจนหลุด
ครับ
มันสิช็อกก่อนไหน มันบ่มาง่ายดอกรถนะ บายพุ่นละ เมื่อวานนี่สั่ง
เมื่อวานนี่สั่ง
สั่งตอนเที่ยงมาตอนแรงพุ่น
สั่งสิบเอ็ดโมงเมื่อวานนี่มันมาบ่ายเกือบบ่ายสาม
รถออกจาก โรงงานเบิดแล้วเนาะ ตัวเขาจะมาบ้าน
งานเขาหลายเขาตามคิวนะ
เออ
สั่งสิบเอ็ดโมงเมื่อวานตาเข้ามาบ่ายสาม
โอ้ยทำไม
เสียอีสัง
ตัวเขาจะมา ทำงานเขาเฮ้ย
ตอนแรงพุ่นละนี่เบิ่งส่งเลยนะสิตอนแรงพุ่นละ
ส่งหันส่งนี้ เออตัดท้าย
จักโมงเลยนี่
เคลียร์ทางไว้
สิบโมง
สิบโมงก็อาจจะมาบ่ายโมง เอากองนี้เขาก็เอาหันเกตเอา
เคลียร์ทางให้เขาจะมาเทศเนาะ
ก็ประเทศได้ซ้ำหันแล้วเขาไปบ่ได้เมื่อวานเขาก็โยกจนรถเขาจิขวางเขาก็เลย เขาเศร้า มันหนักเด้เนาะทรายเนาะเต็มรถเนาะ
ว้าย ได้เต็มรถ
บ่แม่นหินเด้เนาะบ่แม่นดินเด้
หินกับ ทรายอันนี้หนักกว่ากันเนาะ
หนูว่าทรายมันอมน้ำ
เนาะ
ทรายหนักกว่าตามันอมน้ำได้ทรายนี่
อมน้ำเนาะ
เออหินมันบ่ได้อมน้ำเด้อ
เขาเอาไปช่วยเลย เขากับดินอย่างละกิโลอันได้หนักกว่ากัน
ผู้ใด
<laughs> แล้วคนบอกว่าเท่ากันนี่ว่า ว่าดินหนักกว่าเด้ท่านแค่เขาว่าอย่างละกิโลอันได้หนักกว่ากัน
มันก็เท่ากัน
<laughs> แต่ว่า
เออมันก็กิโลเท่ากันแล้วมันสิหนักต่างกันจังได
จังว่าแล้ว ความคิดแต่ละคนมันคิดต่างกัน
นี่นะผมมาอยู่ที่บ้านน้องโมจิ
แต่อันนี้หันหินกับดินน่ะทรายนี่ทรายหนักกว่ามันอมน้ำ
โอ้ยหัวจะเจ็บท้องเหรอ พัดทางมาแล้วอย่างละกิโล
โอ้ยก็ว่าบ่เป็นแต่หัวเลยเนาะเอทรายโลนึงหินโลนึงมันก็เท่ากันเลยเนาะ เท่ากันโลนึงเนาะ
บางคนอยู่ว่าหินเด้แล้วคนอยู่ว่าทรายเด้แท้แท้มันเท่ากัน
มันก็เท่ากัน
สุดแสนจะผิดหวังว่าจะ ต่อน้ำให้เต็ม ขับตรงไปที่บ้านน้องโมจิ ส่วนอื่นค่อยต่อระบบน้ำให้เต็ม
จิไปโรงเรียนบ่ โอ้ยจะกินข้าวเมาอยู่นี่อยู่ไสมีขายข้าวเมาตา
โอ้ยเขาก็อยากคือกันด้วยอยู่นี่ หลานมาสุดท้ายมันซื้อให้กิโลหนึ่งบอกโอ้ยกินครับประดานวันนี้อยากอีกแล้ว
วิ่งตรงไปที่บ้านน้องโมจิ
ตลาดนัดน่ะมันมีอยู่แล้วมื้อนี้น่ะแต่หนูบ่ได้ไป
หาซื้อทอเดินระบบน้ำไม่ได้
นี่ก็ คือเอา มะพร้าวเปลือกผงมาขูดขูดน้ำตาลชงแทงคักฟันยังแล้ว
อยากกินข้าวเมา
กินกับบ่มีอะไรอยู่บ้านนี่บ่มีใครเฮ็ดข้าวเมา มีแต่ซื้อกินเนาะ
อีกยกนึงกับเบิดเลยล่ะครับ
อืม
อ่ามาเลยเช้า
ฉีดยากันได้เลย
เมื่อยแล้วตาคนบ่เคยเฮ็ดเวียกคือหนูนี่ของแล้วโลด
วันเกี่ยวเขาเด้ อายุเอาเสื้อไปเปลี่ยนตัวสองตัว
มันฮ้อนเนาะ
ออนเปียก
ให้ดม